สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนำทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดกับทีมงานโทรหนึ่งครับ บรรยากาศ วันฝนตกครับ ก็จะ ครึกครื้นหน่อยนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยกันครับ ล้างถ้วยล้างชามล้างหม้อเรียบร้อยนะ นี่ก็ อืม สนุกเฮฮาครื้นเครงกันครับผม วันนี้ไม่ได้ทำงานแล้วครับ อืม เมื่อกี้ ต้อมเหมยใจเย็นมุดเข้าไปถอด
เราฝากร้านครับผม
อืมกลายเป็นช่างซะแล้วครับวันนี้นายช่าง <laughs> เปลี่ยนสายครับเปลี่ยนสายตัวเดินครับ สายตัวเดินมัน มันซึม นะ ถ้าแกตินบอก อ่าไม่ต้องเปลี่ยนให้ผมขอแค่ลดราคาลงมาก็พอ นี่
เอาเอาเอากล้องออก
แล้วสายไหนนี่
แป๊บแป๊บ
แป๊บบ่แป๊บเหล็กบ่ เราเราเปลี่ยนอะไรมันโอลิงมันบ่
แป๊บด้วยแป๊บประตู
อ๋อเอาไปเชื่อมใช่ไหม
ไม่รู้
อืม
บางทีแปลงเป็นสายเลยก็ได้
เรา ครับเรา
อืม
เรา
อ๋อมันก็ยังดีกว่าแป๊บ
เราเชื่ออันนี้เราได้หรอ
ถ้าเป็นสายมันดีกว่าแป๊บนะ
แล้วมันอีกอีกฝั่งหนึ่งมันถอดตรงไหนอะ ฮะ ตอบ อีกฝั่งหนึ่งมันถอดตรงไหนถอดหัวนี่ฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งหนึ่งถอดไหน
ใต้โปรดซิ
โอ้
มันมาจาก
นู่นนะไตเอวนู่นนะ
เออ
อืม
ไอเออวะ
อ๋ออ้าวไม่ใช่พี่ไอ้โทษมันแยก เอ๊ะ
แหมเห็น
เอาไปนี่ขโมยไปแยกกูอีกแล้ว
เห็นนี่จับคอหน่อยไม่ได้เลยเออเลยต้อมอ่ะ มันอ้าเลยนะ
เอาแต่ฟ้าเลย นาตาต้า
รองเท้าตาต้าครับ
ไอ้เอ็กไปไหน
ไอ
ไอ้เอ็กไปขี้เอามาแยกมาอีกแล้ว
เมื่อคืนใส่มาบ่
นี่ไง
โอ
เขาเตะมานี่เลย
้ ไอไอขาวอะไรมันคาบตัวเล็ก เออเขายิ่งบอกว่าเขาได้รองเท้าใหม่อยู่เมื่อวานเขายิ่งอ้างอยู่ <laughs>
นี่ไม่ไปแท็ก
อืม อันนี้ก็อุ่นอุ่นต้มไก่ไว้ครับต้มไก่
เรียกแล้วนะช่วยไม่ได้หรอกเลอะ
เมนูวันนี้ อืม
ผมก็เริ่มกันต้องต้องมุดถอดเอาคุณออกอีกนี่
ธงจะถอดบางฝุ่นบอกวันนี้ ถอดบางฝุ่นบอก
อยากไร
นี่แล้วเอาขึ้นมาถอดบนปูนนี่เด้
แล้วจะเปลี่ยนแถวนี้ไอ้
อืม ใจอยากจะตั้งคัดด้วยอินดี้อ่ะ
จะเอาคันนี้ไปซีบ่ลูก
คันนี้แหละ อืม อันนี้บ้านน้อยเหลาเอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เอาประกันมาเคลียร์ผมใช่ไหม นี่
ไม่ก็มัน ถามเขาแล้วเขาบอกว่า
ใบขับขี่มีไหมใบขับขี่
มีมีครับมีมี
ดูใบขับขี่แมคโครดิ
ไอโอ้ใบขับขี่ไม่คงไม่มีมีแต่รถใหญ่
โอ้ ผมต้องการใบขับขี่แมคโครก็คุณขับแมคโครเบียดผมเมื่อคืนนี่
โอ้เอาใบขับขี่รถใหญ่ไปก็ได้
ไม่ได้ประกันเขาไม่ยอมรับ
ของผมมัน
เออ
ทุกชนิดอ่ะ
ก็เขายังจะให้ไปทำใบขับขี่รถเกี่ยวเลยใครที่มีรถเกี่ยวอ่ะ โอ้ สนุกสนานเฮฮากันไปครับยามเช้าคืนเครง โอ้ เป็นที่นอนอย่างดีเลยรถผม อันนี้ยางแท่นเกียร์ผมครับที่มันแตก ก็เปลี่ยนแล้ว พันสองครับตัวหนึ่ง ตัวละพันสอง
ตัวละพันสอง
ใช่ครับต่อตัว
เปลี่ยนสองข้าง
เปลี่ยนข้างเดียวครับแตกข้างเดียว แต่ข้างเดียวก็เปลี่ยนข้างเดียวครับผม แต่ข้างเดียวเปลี่ยนสองตัวไม่ได้แพงครับ หลายตังค์
จะแพงทันทีเลยใช่ไหม
จะแพงทันทีเลย งบน้อย ค่อยๆผ่อน
นี่เลยเวลาสั่งไอ้ผัดกะเพราน่ะบอกแล้ว
บรรยากาศ ทำไมอ่ะ
อย่าเอาไข่ดาว
อ๋อ
<laughs> มันต้องส่งงวดเนี่ยโทรมาอีกแล้ว
อืม โอ้
ฮัลโหลครับ ครับ ครับครับ
จันชายงานเยอะครับ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเท่าแก่เขาไปดูเนาะเดี๋ยวคอยผมอยู่บ้าน
ปล่อยเข้ามาลีลาอยู่
นี่เจ้าซุปเปอร์เกรด
เอามารับผิดรับผลเนาะ
น้ำลดไหมนี่ น้ำ
วันละเม็ดสองเม็ดพอได้ดูพอได้ดี
ดูน้ำดิ อ๋อน่าจะเต็มน่าจะเติมแล้วครับอ๋อเติมแล้วเติมแล้ว เสียตินเติมน้ำแต่เช้าเลย เดี๋ยวพาทุกท่าน <coughs> เดินชมน้องใหม่หน่อย โอ้หินเรเดียนใครเนี่ย ฮะ ยางเรเดียนใครนี่ โอ้โหเรเดียนขนาดนี้เลยเหรอ เดียนจริงๆอ่ะ
ผมไปหมดก่อนน้ำให้ดินสลัดให้หมดก่อน
หาเนื้อยางไม่เจอเลย ทอทงจะ
ไอ้โทษล้างล้อกันเด้อ บอกมันฉีดก่อน
ฉีดน้ำล้างล้อล้างโคลนออก นี่ครับ
บอกมันฉีดเลยนะอยู่ใกล้ก๊อกน้ำเลย
อันนี้ก็ เป็นเฟรมครับเฟรมสวยมาก ยังหนาอยู่เลยครับเฟรม โอ้แอเรียก็เปลี่ยนมาใหม่เลย นะครับ แอเรียเปลี่ยนใหม่ อ่าเจ้าของเขาบอกตรงๆเลยนะครับมันจะมี roller ลูกหนึ่ง ที่ลูกปืนแตก นอกนั้นนี่สภาพสมบูรณ์หมดเลยรถ นะครับ อ่า คือแบบ คนซื้อนี่แบบ ชอบอ่ะ คนขายก็ได้ขายนะครับ
อันนี้สิบเจ็ดเส้นต้องเดไม่ใช่ไม่ใช่มั่วเลย
ดู ดูความสุขของแต่ละคนนะวันนี้
เมื่อวานสามเลี่ยน อันเนี้ยก็แหมไม่มั่วเลย แต่ไออันนั้นนะมั่วนี่พันกว่าเลี่ยนเลย
พาเดินชม ไม่รู้ว่าเสียตินตั้งชื่อว่าอะไร นะ นี่ครับภายใน สะอาดสะอาดมาก เดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อน พี่น้อง อึ๊บ นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับรถอายุขนาดนี้นะครับผม แห้งครับข้างในแห้งดีมาก ระบบยังใช้ได้หมดนะครับ ระบบใช้ได้หมดทุกตัวเลย อ่าตอนนี้ก็ทีมงานโทรหนึ่งเรา ก็มียักษ์ใหญ่มาประจำการสองตัวแล้วนะครับ ก็คือเจ้าส้มลาย กับอ่า อ่า เอส เค สองร้อยคันนี้แหละไม่รู้ว่าเสียตินตั้งชื่อว่าอะไรโอ้ประตูนิ่มกรึบเลย นี่ครับ อ่า เอส เค สองร้อย Super นะครับรุ่นนี้ เครื่องยูโรทูหกสูบ ไดนามิก ผมเอาแล้วครับผมเอาแฟร์ครับผมเอาแฟร์
กาแฟ
อืม
ทันว่ากาแฟโอ้ทัน
ทันทันครับเอา โลบัสครับผม โลบัส
โรบัส
เบอร์ดีกินทันทีขี่ทันควัน กาแฟดี อ่ะ ตอนนี้ก็ เหลือสองครับก็เหลือเจ้าธงกับเจ้าต้อม ตอนนี้อีแหวงเราก็จะเปลี่ยนบังฝุ่นหลังครับอีแหวง มามามา พอแล้วพอแล้ว มีพื้นที่หน่อย น้ำไหลแล้วบอไม่ต้องยกไม่ต้องยกลงลงเละแล้วเละแล้ว เละแล้วมึงเละแล้ว ไม่ยกดำตั้งแต่ข้างนอกเนาะ มาแล้วมาแล้วพอ
ไม่ล้างมาก็มีค่าเท่ากันแล้วตกลงเลย
ตกลงแล้วมึงจะมานั่งเล่นน้ำบ่เนี่ยธง
ไม่น่าล้างหรอกเนี่ย ล้างอะไร
โอ้ดินไม่ได้แซะครับ ลืมแซะกระบะแล้วมายกดำอยู่ตรงนี้งานเข้าเลยธง
น้อง น้องบอกรับสายด้วย ตรงรับสายด้วยเขาบอก
อะไรรับสาย
ไม่รู้ บอกรับรับสายด้วย
อืม
สายอะไรเออตัว
ธงพี่ว่าเองไม่ไม่น่าจะยกดำหรอก
เดี๋ยวมันก็แห้งปูนมันจะมันดูดหมดเลย
<laughs> ไม่ใช่
ต้องมาใส่กันโยกสองตัวเลย
ถอดถอดแบบไม่ยกก็ไม่ได้ โอ๊บเหล็กฉากชงงอหมดเลยเว้ย
เนี่ยพอจะเปลี่ยนใหม่แล้วถอดออกหมดเลย
ลอกออกเลยใช่ไหม
ถอดเลาะ
หินเจียลอกออกเลย นี่ครับ
จะอะไร
ธงจะเปลี่ยนบางฝุ่นใหม่ เองจะทำยังไงทำเป็นผืนเดียวบ่ โอ้พอดีเลยถอดแต่ด้วย จะถอดตั้งหลายวันแล้วไม่ถอดสักทีผม
น็อตตัวเดียวเองจับหักครึ่งเลย
อืมนี่ครับ จะเอาไปใส่อินดี้ครับ เสียงมันก็จะเปรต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 
อยู่ตรงนี้เขาเผาถ่านพี่
ไม่ได้หมุนดิ
ไม่เป็นไร
ควันมันเยอะ
อืมควันมันเยอะ เอา อันนี้ค้ำยันครับค้ำยันเพื่อความปลอดภัย ของผู้ใช้รถใช้ถนน <laughs> นั่นแหละค้ำนั่นแหละเอ้ยขยับข้างในหน่อยทงทงนี่นี่เอาเบียดคัดซีนี่ เออนั่นแหละ ไปไปไปปล่อยลงมาปล่อยดำนิดนึง
ต้องกับเหล็กเนี่ยต้องให้มันอยู่กับเหล็กเนี่ย
เออได้อยู่ เออ ปล่อยลงมานิดเดียวเด้อ
ไม่ค่อยยันเลย
ตั้งตรงๆหน่อย แป๊บอะ
อย่าดำ
ไอ้เฉียงนี่นะเสียบดำๆอ่ะอันนั้นมันตรงเกิน
บอ อันนู้นเอาเข้าหามุมมุมแผลเชื่อมไหมอามให้ติดคัสซีใหญ่อะ
แหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแจ๋ว ลงเลยทงลงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
กึกพอเออ
เฮ้ย
ดำลงแล้วลงดำ
อืม เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะทำการถอดบังฝุ่น
ชื่อไฟท้าต่อไหม
เห็นแต่ว่าสภาพแบบนี้ค่าเที่ยวเท่ากันนะนี่ เออ
โอ้ย
จะให้แต่งขนาดไหนค่าเที่ยวเท่ากันนะจะบอกให้
มา มารับศีลรับพรแล้วโยมเร็ว
อืม
จะเกาหรือไม่ค่าเที่ยวเท่ากันละรถอ่ะ
อืม
เอ้ยบอกถ้าแก้ออกรอยยี่มาก
เออ
ร้อยยี่กันเลยค่าเที่ยวเท่ากันเนี่ย
เออติดโล่ความ
จะติดโล่ป่ะนี่
ใส่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะกับบรรยากาศวันฝนตกของทีมงานตัวหนึ่งครับ นี่ฮะ